ครับ 8:12 นาทีนะครับ หลวงตาท่านเมตตาท่านรอนะครับเนี่ย ท่านรอพี่น้องที่ท่านกำลัง เดินมาจากใต้
เด้อขนมเด้อ
สะพานเนาะด้านล่าง
เด้อให้ลูกคนหน่อยเด้อ
ครับผม ครับผมหลวงตา มีขนมให้เด็กด้วยนะครับ ห้วยแม่สลิดน้อยนะครับ โอ้โหนะครับนี่ วัวควายนะครับวัวนะครับ
ถ้าวัวถ้าควายอยู่นะครับรอไว้รอส่งเนาะ
อ๋อ
แถวนี้แพงไหมวัวควายพี่
ใช่ตัวใหญ่ๆก็ประมาณ39,000
โอ้
อ๋อตัวใหญ่ๆใช่ไหมพี่
ตัวหลายๆเนาะ
ตัวใหญ่เนี่ยเพราะว่ามัน
กูดอก
ไอ้ที่คีบหัวสีเหลืองนะครับ
โอ้ทาวัวทาควาย
39,000ถ้าไปถึงภาคกลางไปราชบุรีก็ขึ้น45,000 ประมาณนั้นแหละ
มีแต่ตัวมีกล้ามเนาะ แต่
คืออันนี้รอส่งใช่ไหมพี่
อย่างงัวอันนี้ก็ข้ามสะพานบ้านเฮาเนี่ย
ครับรอคือเอามากักตัวก่อน
สะพานบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ฉีดวัคซีนแล้วก็
ไม่วัวตัวนี้มันจะข้ามสะพานนครพนมเลยนะ
ใช่ครับ
มันจะเต็มรถเป็นรถพ่วงเลยเนี่ย
ใช่ครับ
มอนวันนี้
พูดง่ายๆเอามากักไว้แล้วก็ฉีดยาฉีดอะไร
โอ้มีตัวอ้วนเนาะ
ฉีดวัคซีนก่อนครับ
เรียบร้อยฉีดวัคซีน
เพื่อดูอาการว่าเป็นโรคไหม
อ๋อถึงจะส่งได้ใช่ไหมพี่
แน่นอนเนาะ
ครับครับ
ถึงจะส่งได้เนาะ อันนี้เป็นวัวที่
มาจากพม่า
มาจากพม่านะครับเตรียมส่ง
ควายจะอยู่ในน้ำเมย
อ๋อควายจะอยู่
มา
ด้านล่างใช่ไหมพี่
ครับครับ
ขอผู้ยางมากับหลวงตานี่
วัว
ขอวัดผู้ยางนี่
ทุกวันพุธจะมีหมอปศุสัตว์มาฉีดวัคซีน
ควาย
ทำไมเขา พ่นสีไอ้เขาด้วยพี่
จะได้รู้ว่าเป็นใครเป็นเจ้าของ
อ๋อ
เพราะเจ้าของมันมีหลายเจ้าอยู่นี่สีแดงสีเขียวสีเหลืองให้รู้ว่าเป็น
ของใคร
ของพ่อค้าคนไหน
อ๋อ นะครับ
เจ้าหน้าที่
คอกกักสัตว์แม่บ้านแม่สลิดนะครับตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ วัว ทางนี้จะไม่แพงนะครับเนาะ พี่ท่านบอก แต่ถ้าส่งไปแล้วก็จะแพงนะครับ ก็จุดนี้เป็น คอก กักสัตว์นะครับบ้านแม่สลิด นะครับเนี่ย จะเอาสัตว์มากักไว้แล้วก็เพื่อรอส่งเนาะก็จะมีปศุสัตว์มาตรวจ ฉีดวัคซีนนะครับ ว่าวัวเป็นโรคไหมนะครับถ้าปกติดีนะก็ส่งออก นะครับ ทางนี้จะไม่แพงนะครับจะทำทุกท่านทุกคนมีแต่วัวใหญ่ๆเลยสวยด้วยนะครับเนาะ เอาไปเลี้ยงนะครับ ไปเลี้ยง ก็ ให้ญาติธรรมรับชมด้านหลังกันด้วยนะครับเนาะนี่ก็ พี่น้องญาติธรรมนะครับ ท่านเดินไปส่งหลวงตานะครับเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าท่านจะส่งหลวงตาถึงไหน นะครับเนาะ พี่น้องทาง แถบฝั่งนี้นะครับท่านเลื่อมใสศรัทธาทางพระพุทธศาสนามากนะครับ ก็ จากผมเห็นมานะครับเนาะ เศรษฐกิจท่านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ท่านเลื่อมใสศรัทธานะครับ หุงข้าวปลาอาหารนะครับไปตักบาตรเช้านี่ท่าน ไปแต่เช้ามืดก็มีนะครับ ไปแต่เช้ามืดก็มี พาลูก อ่อนๆนะครับไป รอตักบาตรเช้านะครับ ผูกลูกใส่ผ้าขาวม้านะครับไว้ข้างหลังนะครับเนาะ อันนี้ก็ เด็กๆที่ โรงเรียนนะครับก็เดินไปส่งหลวงตาด้วยเนาะ หนูไม่ได้เข้าโรงเรียนป่ะ ได้เข้าโรงเรียนไหม หรือว่าไปส่งหลวงตาก่อน ไปส่งหลวงตาก่อนเนาะ ไปส่งหลวงตาก่อนว่างั้นนะครับ นะครับนี่ก็บรรยากาศญาติธรรมนะครับ ที่ท่านได้เดินส่งหลวงตา นะครับ คุณแม่จัดของแจกเด็กบ่ครับ อ๋อคุณแม่ชีท่านจัด ของไว้จะแจกเด็กๆนะครับรอไว้แจกเด็กแต่ว่าไม่ค่อยมีหรอกเนาะคุณแม่เนาะช่วงนี้มัน มีแต่เขามีแต่ครับมีแต่เขามีแต่ป่า นะครับก็ มีน้อยก็แจกน้อยนะครับเนาะบางทีไม่มีก็ไม่ได้แจกเลยนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน เพราะว่า ก็พี่น้องเราไม่เยอะนะครับเนาะที่มารอหลวงตานะ ไม่เหมือนกับอยู่ในเมืองในเมืองจะเยอะมากนะครับ ตามบ้านนอกก็ธรรมชาตินะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน มีน้อยแบ่งน้อยนะครับมีมากแบ่งมาก โหนะครับนี่ เห็นหลวงตาไม่ใส่รองเท้าไอ้ตัวเล็กก็ถอดรองเท้าเดิน โอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ไม่ธรรมดาอยากตาม
อัน
ติดนักเรียนที่ไหน
นี้โรงเรียนพันอยู่หมู่ไหนนี่โรงเรียนอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อยังไม่ถึงโรงเรียน
อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ อ๋อโรงเรียนอยู่ข้างหน้า
อ๋อเลยเดินตามขบวนเลย
ครับ รองเท้าดีไม่ใส่นะครับ ถอด คนหนึ่งถอดถือ อีกคนหนึ่งถอดใส่กระเป๋าไว้เลยครับ นี่นะครับเนาะ ดูเป็นตัวอย่างนะครับญาติธรรม <laughs> นี่
เด็กนักเรียนก็ใจ
เด็กนักเรียนนี่เห็นหลวงตาไม่ใส่รองเท้านะครับดู ไอ้ตัวเล็ก ถือเดินนะครับไอ้คนใหญ่ใส่กระเป๋าไว้เลย ไม่ถือ
ไม่ต้องถือใส่
ไม่ต้องถือให้หนัก ใส่กระเป๋าไว้เลยนะครับนี่
ตัวอย่างที่ดี
<laughs> เดินส่งหลวงตานะครับเนาะ
ยินน่าเลยเนี่ยเหรอ
ครับก็ขณะนี้ก็กำลัง พี่ๆกำลังหาที่ให้หลวงตาท่านได้พักเท้าช่วงเช้าที่ใหม่นะครับ เพราะว่าที่เมื่อกี้ไม่มีแดดนะครับ หลวงตาท่านชอบมีแดดนะครับ จุดนี้ก็ไม่มีแดดเหมือนเดิมแล้วครับเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้แดด จัดเตรียมแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ดีมีแดด
อ๋อสาธุสาธุนะครับ สาธุสาธุนะครับ รุดเด้อสาธุสาธุนะครับ ทำบุญทำบุญนะครับเด้อ สุขภาพแข็งแรงนะ
หลวงตาให้พรนะครับสาธุครับ
ขอให้ได้ทุกคนทุกคนเด้อ
พี่น้องท่านมีพระไตรจีวรนะครับมาถวายหลวงตา โอ้หลายไตเลยนะครับ4ไตนะครับ บ่ได้เอาเป็นป่ะ ก็ จุดนี้ไม่แดดนะครับ จุดนี้ไม่แดดเนาะก็
ยังไม่มีแดดต้องรีบเดินไป
ครับก็เดี๋ยวรอชมกันต่อไปนะครับไม่ได้ทำเนาะ ท่านหลวงตาท่านยังไม่เอานะครับท่านชอบมีแดดแต่จุดนี้ยังแดดยังไม่มีนะครับแดดน้อยๆ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ